สวัสดีครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศนะครับ ในสวนป่าส่วนตัวของพี่กบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ร่มรื่นมากๆเลยฮะต้นไม้ที่ ผลิใบใหม่นะใบก็ค่อนข้างที่จะมีความ สวยงามแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นนะฮะนี่ ผักแต้วผักแต้วผักแต้ว นะครับ ต้นแต้ว นะครับมี พยุงนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะ โอ้โห เช้านี้สดใสมากๆครับ อากาศสดใส เป็นไม้ป่านะครับ เป็นไม้ที่ปลูกเองนะครับ ปลูกไว้ทำรีสอร์ท ทำบรรยากาศนะครับ เพราะว่า ในเขตชุมชนแล้วนะ ต่อไปเนี้ยคนก็เริ่ม หันมามองธรรมชาตินะครับ อยากจะมีธรรมชาติเป็นของ สัมผัสกับธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้า เสียงนกเสียงกาที่นี่นกเยอะมากๆ ยังไม่ นะฮะบรรยากาศนะครับ โอ้นะฮะที่ข้างเคียงเนี่ยก็ปลูกทุเรียนแล้วนะครับ แต่พี่กบยังไม่ได้ลงทุเรียนเลยนะ ในแปลงนี้ แต่เน้น ต้นไม้นะครับ ผสมผสาน <coughs> ตรงนี้ก็เป็นพวกไม้ยืนต้นนะฮะ ขี้เหล็กนี่ชาวบ้านมาเก็บตลอดนะครับ ปลูกไว้ก็ นะไม่ค่อยได้กินเองหรอกครับ แต่ว่าชาวบ้านเขาก็มาเก็บตลอดเลย ได้ประโยชน์นะครับ คนผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็มาเก็บขี้เหล็กกิน ตรงนี้จะทำให้เป็นป่าครับ ป่าติดลาดยางเลย ปล่อยให้เป็นป่านะฮะ แต่ว่าข้างในนู้นจะทำเป็น เรียกว่าลานหญ้านะครับ ไว้พักผ่อน ไม่แน่ใจว่ามีเห็ดระโงกขึ้นหรือยังนะครับ เดี๋ยวไปเดินดู นี่ทางในไร่นะครับ เห็ดระโงกมักจะขึ้นอยู่นะบริเวณนี้ ที่นี่จะมีฟืนนะครับ นี่ <coughs> แถวนี้นะฮะ หาเห็ด เก็บเห็ดได้เยอะมากๆเลยนะ ช่วงที่เห็ดระโงกขึ้นนะครับ เตรียมที่จะ บริเวณนี้ทำบริเวณนี้ให้มันเป็น เขาเรียกว่าตลาดนะ ตลาดธรรมชาตินะ ซึ่งเดี๋ยวติดตามต่อไปนะ พี่กบจะทำตรงนี้ออกมาเป็นแนวของ เป็นตลาดออนไลน์นะครับ ซึ่งก็จะปรับนิดหน่อยนะเพื่อนๆครับ <coughs> ตอนนี้ก็จะเตรียมจะเอารถแมคโคร รถไถนะฮะมาปรับตรงนี้นะครับ แต่ไม่เอาไม้ออกนะฮะ ไม้ที่ปลูกเนี่ยไม่เอาออกนะครับ จะสร้างบรรยากาศตรงนี้ให้มันเป็นที่เรียกว่าความร่มรื่นนะฮะ ซึ่งกระโดนเนี่ยกำลังจะโตขึ้นนะครับ อยู่ในชุมชนนะ แต่ว่าจะสร้างป่าในชุมชนเนี่ย เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีต้นไม้เลยนะ แม้แต่ต้นเดียว มีแต่หญ้า แต่ตอนนี้ผ่านมาเนี่ย มีต้นไม้โตขนาดนี้แล้ว เนี่ยผักแต้วเยอะมากครับ ผมปลูกไว้เยอะ เยอะมากๆ จะเป็นอาณาจักรส่วนตัวตรงนี้นะครับ เนี่ยทางก็อยู่ในไร่นะครับ นะดูบรรยากาศครับ บริเวณตรงนี้นะ จะเป็นพื้นที่ ทำเป็น ปรับดินนะเอามาถม ปรับให้เสมอแล้วก็ อาจจะมีปลูกทุเรียนบางส่วนนิดหน่อยนะไม่เยอะ แล้วก็ทำสนามหญ้านะฮะไว้กางเต็นท์ แล้วก็ทำโรงเรือนนะ เป็นการไว้ เพาะปลูกนะฮะพันไม้ <coughs> เนี่ยครับ <coughs> ตรงนี้นะครับเอาดินมานะครับตอนนี้ก็กำลังทอยดินออกมานะครับ นี่ตอนนี้ทำทางไว้แล้วนะฮะ ก็ เอาขุดสระนะครับเอาดินออกมา ถมตรงนี้นะครับ ทั้งแปลงตรงนี้เลย เราก็จะปลูกทุเรียนไว้นะฮะประมาณ 10-20 ต้นนะครับนอกนั้นจะจัดเป็นแนวผสมผสาน ข้างในนู้นเป็นสระนะครับจะทอยดินออกมานะครับ นะ ค่อยๆทำนะครับเพื่อนๆครับ ก็เป็น บรรยากาศนะครับ โดยรวมๆนะครับที่ พี่กบเตรียมไว้ ให้เป็นแนวนะครับเห็นไหมครับไม้ป่าอยู่ข้างหลังนะ ที่ปลูกไว้ครับโตมากนะยางนาสมอพิเภกกันเกลานะครับ สะเดา กระโดน นี่กันเกลาเยอะมากเลย นะ กำลัง ทำบรรยากาศที่นี่นะฮะ เป็นแนว ตามจินตนาการครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้เอาทุเรียนจ๋าหรือเอาผลไม้จ๋าหรือ ป่าทึบนะฮะแต่จะปรับให้มันเป็น เรียกว่าให้ผสมผสานสอดคล้องให้สวยงาม เพราะเรามีต้นไม้ใหญ่แล้ว <coughs> ให้ บรรยากาศมันน่าอยู่นะครับ ได้ฟืนได้ใบไม้เยอะมากที่นี่นะครับ <coughs> อยากจะทำตามจินตนาการครับ นี่ห่างจากโรงพยาบาลอยู่แค่กิโลเดียวนะ ตรงนี้ห่างจากอบต.แค่กิโลเดียว จากตลาดกิโลเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าผมจะสร้างป่านะครับ ผสมผสาน เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ทำ เราจะทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ ติดตามต่อไปนะครับ เดี๋ยวไว้สร้างบ้านบนต้นไม้ มุมกาแฟตรงนี้เนาะ ไว้ชมวิวนะเพื่อนๆนะ แล้วพบกันครับ